Unbox เพื่อ nothing บอกเลย ไม่ได้เพื่ออะไรเลยอันนั้นอะ <laughs> จริง
ได้ไหมเนี่ย
จริง มันไม่ได้เพื่ออะไรเลย
เอ้า
<laughs>
สุดท้ายก็ต้องมาแกะอันนี้อยู่ดี
ใช่
แย่ว่ะ
มันเอาไว้สำหรับคนโดนหลอก
แล้วทำไมไม่บอกก่อนอะ
เอา
บอกก็ไม่สนุกสิ
น้อง ไม่ใช่ โอ้เขาเดี๋ยวไปดูในคลิปหนูนะว่าหนูแก่ยังไง
โอ้ยแข็งเหลือเกิน
แต่หนูไม่ได้แก่อย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยรอดูอยู่เร็วๆงอ ปิ้ว
แกะทำไมก่อน
อ๋อ unbox unbox
มันขาวอ่ะ
ไหนดูซิ น่ารักไหมโอ้
โอ้ย
ยน่ารักมาก อุ้ย
สวยมากอ่ะ
อยากได้เลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะ
มันเป็นกำมะหยี่เหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นนะอ๋อได้แล้วได้แล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้ที่สแกนอ่ะ อ๋อ ต่ำๆหน่อยมันเห็นหน้า <laughs> สวยงาม เปลี่ยนเลย เอานี้ออกด้วยสิเนี่ย อันนี้แหละ เดี๋ยวขอสแกนนะ173 บาทนะ
อืมอันนี้ด้วย
อ่า
แกะให้หมด
นอ งานดีงานละเอียด
เลย
ไปใส่เลย มันแน่นมากของหนูก็แน่นของหนูก็แน่น
อือหือ
ของหนูก็แน่น
ว้าว
มันใหญ่ขนาดนั้นไหมอุ้ยน่ารักมาก
นี่คือเนาะ
น่ารักมากเข้ากับสีโต KFC มากอีดอก
อุ้ยยังเห็นหมด
ขอลองสัมผัสหน่อยได้ไหม อุ้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพองแบบฟลัฟฟี่ขนาดนั้น
เออ โอเคมากเลยอ่ะ
ตรงไอ้ตรงไอ้นี่ด้วย
น่ารักอ่ะเดี๋ยวหนูไปกดบาร์บี้มาใช้มั่ง น่ารักอะเชอรี่น่ารักมาก แต่สีอันเนี้ยสวยกว่าสีในเว็บอะ สีอันเนี้ยเออ
ใช่ไหม
ในเว็บมันแบบบะได้อะ เราออเดอร์อะไรอ่ะพี่
165
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
ของเรื่อง ใช่
นี่นะคะ คนไม่ติดก็จะฝุ่นเขอะๆหน่อยตรงเลนส์ก็
เราก็จะ
นี่ อ๋อ คอลเลกชัน
ยะ
อ่ะ วางคู่กัน อ๋อ Y2K
ยะ
Y2K ว่ะ สวยงาม ไปละ